คำเตือนในคลิปมีภาษาที่ไม่สุภาพอยู่ น้องๆที่ดูอยู่อย่าเอาไปพูดตามกันนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง TheLastFriend ด้วยนะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง TheLastFriend และวันนี้จะเป็นคลิป Battle V Fight นะครับผมระหว่าง
รอยอนอีกแล้ว
กับ Oracle ทิงแทงนะครับผมจะเป็นการปะทะกันระหว่างสายเหลืองกับสายเหลืองนะ
ก็จริง นั่นเอง
สำหรับเพื่อนที่มาเล่นวันนี้คือ
ไอฮะ
กับมาตาลดาเจ้าของช่อง เป็นหนึ่งกับมาตา
จะหนึ่งอีกแล้ว
เป็นหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าเปลี่ยนหนึ่งด้วย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสามแล้วกัน
จุดหนึ่ง
ตัวสาม สอง สามไม่ไม่ต่างกันเมื่อกี้เท่าไหร่
ผมไม่ได้สั่ง
อืม
คุณเริ่มคนสอง
โอเค
เฮ้ยอย่างนี้ซิงเซฟจะช้าไปสอง turn ไหมเนี่ย
ประมาณนะ
อารมณ์เหมือนอะไรนะ เหมือนบรูซ
เออมาเราต้องรอคืนหนึ่งก่อนแล้ว
เอออารมณ์เหมือนบรูซเลยอะตอนเนี้ยความรู้สึก มาครับผม Stand up Vanguard อย่าเทพอิจิบาชิ
ตัวหาอะไรก็ไม่รู้
มันชื่ออะไรอ่ะมันชื่อมันแปลกๆตัวหนึ่ง ไลฟ์เป็นเทพีจันเซี่ยว Tsukuyomi ตัวหนึ่งจากตัวเริ่ม
โอเคมาละ
นะครับ
ก็เทิร์นจวน ไลท์ เกมหนึ่งจีเวไนท์จัวหนึ่งวิกชู แบทเทิลแปดพันแวน
เข้าเลย
ไลท์เช็ค ไม่มี
เช็คไม่มี
ผ่านละ
draw อ่ะ skill ครับผม ถ้ามี อิจิบาชิอยู่ใน soul เช็คการ์ดห้าไปบนสุดของกอง จากนั้น เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กอง อืม ทิ้งการ์ดไปหนึ่งใบ ทิ้งเป็น จันซี่
โอเค
Superior Ride อืม เขาไม่น่าเขามีแต่ตัวรีไทหน้าเขาไม่มีตัวรีไท
ก็จริง
ยี่สิบ
ไม่ป้องกัน
ตัวนี้บอกว่าถ้ามีถ้าในโซมี จันเซียวอยู่พลังจะเพิ่มขึ้นสามพัน ในการต่อสู้เป็นยี่สิบไม่ป้องกันเนาะ
ไม่ไม่ป้องกัน
เช็ค ขี้พลัง
ได้เช็คและคิวพลัง
ฮิวไม่ได้
เพื่อ
มามาสลับกัน
ทำเลย
เอาละครับ
ก็เทิร์นจบ จบลุกขึ้นมาเล่ามาตามของฉัน ไลท์บลัสเตอร์เบส Seeker สกิลอ่าคนนี้ก่อนเมื่อโดนไลท์ทับหรือคอทับก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นสกิลบัตเบดทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ อืมอ่ะทิ้งมานี้
โอเค
ยิง retire อากาศแถวหน้าหนึ่งตัวครับไม่มีไม่เป็นไร บอกว่าอ่าเลือก vanguard คู่แข่งอ่า vanguard ของคุณที่มีคำว่า Seeker ในชื่อการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard คู่แข่งหนึ่งใบ คีย์พื้นฐานนั้นกลายเป็นสอง
อืม
ยืนสองคีย์จากนั้น call ริเวโรเทคริเวโรมาลง counter blast หนึ่ง search เกรดสองมา
ต้องเปลี่ยนต้องเป็นเกรดเท่ากันด้วยเนี่ยแสดงว่าเริ่มหลังก็ไม่ได้
เท่ากัน
เสียเปรียบอะไรมาก
ก็ไม่เท่าไหร่
ใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเสียเปรียบเริ่มก่อนไม่ได้ใช้เทค อืม น่าเสียดายมันมันบอกให้ไอ้นี่
ให้ให้อะไร
มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs>
แค่นี้ อ่ะหมื่นเดียวไป
โนกาดเช็ค ฮะตายแล้ว
หมื่นเดียวไป
อืม
มามัน
มันเท่าไหร่ครับ
แวนหมื่นแปดสองคี
หมื่นแปด
ใส่ใส่คีย์หน่อยก็ได้เดี๋ยวลืม
ปล่อยคีพลัง
อ่ะหมื่นแปดไป แทงเธอ นี่นะ
อันนี้หมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นเก้าสามหมื่นสี่
มิด ไปเช็คไม่มีผ่านละ
stand and draw เริ่มต้นเลยเฟส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม เดี๋ยวก่อนนะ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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทำไมทำเงี้ย
หลุดแน่นอน
ไม่หยุด อืม อันนี้ขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเรียงใต้กล่อง ตึ๊บ ทิ้งไปหนึ่งไป สุพิเรียไลท์
อืม
อีมันจะได้กิฟต์โปรเทค เอาไงดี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  สกิลของซิคุหนึ่งคัลเลอร์พาร์ท
อืม
ทิ้งไปหนึ่งแบบ ครับ ตอนนี้ เลือกการ์ดที่ชื่อ Tsukuyomi ในโซลตอนนี้มีสองได้จดสอง
โอเค
ลงเป็นสาวรับใช้แห่งเทพเจ้าจันทราช่างมันเถอะชื่อมันยาวจันทากลมนะฮะก็คือพระจันทร์วงกลม
โอเค
ฟุโยนะฮะ skill ลงสนาม van rear หนึ่งบาทจั่วการ์ดหนึ่งใบก่อนแล้วก็เลือก normal unit นะฮะไปแปะไว้หัวกองถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่าสามารถเอาเข้า soul แทนได้ซึ่ง
ไม่มีจาก drop ด้วย
ใช่
โอเคอ่าแล้วทำไมไม่กดเทคอันนี้ก่อนแล้วค่อยเทคนี้ก่อนแล้วค่อยเอาสครูจั่ว
ผมจั่วได้จากสคู <laughs> ผมจั่วได้จากสคูไงอืมเอาไงต่อดี battle เลยซูกุตี้
สองหมื่น
สองหมื่นเป๊ะ
สามหมื่นห้าสองลูก
มันมีลูกเดียว <laughs> เช็คเช็คไม่มีครับ
อ่า double คู่
ตีข้างสิบเจ็ด
ให้
ผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่วมาเลยเอสเก้าของฉัน ride แอลลี่
เดี๋ยวทำไมเป็นแอชลี่
เราก็ได้แค่นี้ได้หนึ่งคอร์สคนนี้บอกอืม
จินตนา จินตนาการสิตอนที่ไปใส่ชุดนี้
skill บอกเมื่อ van โดน ride ทับเอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว call ตัวหนึ่ง
อยากยิงทิ้งจังเลย
คออ่ะเด็กคนนี้บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast สาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามจั่วการ์ดตามช่องว่างที่มีอยู่
เฮ้ย
จั่วสี่แล้ว call ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่โอ้แย่ที่สุด
จวดที่
หนึ่งสองสามแย่ที่สุดสี่อ่ะเด็กคนนี้เมื่อลงเปิด top ห้าใบได้แอลลี่ขึ้นมือ
เฮ้ย
ทิ้งการ์ดมือหนึ่งก่อน
คุณจะดีไปไหนอะครับเนี่ย
เหรอนี่โอ้กดเทคก็ไม่ได้อ่ะ battle หนึ่งหมื่นตีข้าง
ไม่กะ
กดเทคแอลลี่ไม่ได้ด้วย
โซไม่พอ
โอ้ยพอยี่สิบเอ็ดแปด
สี่สองครับ
มิดเช็คเซฟแบบเป็นสองหมื่นสามบวกอีกหมื่นสามสามหมื่นหก
สี่สอง
เอาละแย่ว่ะ
สแตนด์เพอร์โซนาอะไรครับ
อืม
ทำไมเขาไม่ทำทำไมไม่ทำไอ้นี่นะ encounter ของออรามั้ง
ใจเย็น
สุคุ
โคตรช้าเลยเล่นมันล้วนดีกว่า
สกิลหนึ่งครับ เอาสองใบไว้ สองใบใต้กล่อง อืม สกิลเข้าสู่เคาน์เตอร์ชาร์จ
โอเค
ก็ หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ เจอหนึ่ง อืม
แต่เท่าป่ะ
ไม่หก เข้าสู่ แบบมีเกียร์สามสูงกว่าเข้าสู่
โอเค
ลงนี่
อืม
ในเทอร์นี้มีการเปิดกองนะฮะเมื่อโจมตีจะบวกห้าพัน
โอเค
ที่เลย
ไม่ป้องกัน
เก้าแปดสิบเจ็ดยี่สิบ
อืม
อ่าสิบแปดสองยี่สิบ ไม่กัน
ไม่กัน
เช็ค คีอืมพลังข้างนี้
โอเค
เซคัน คี พลังข้างนี้
เราไปเช็ค คิพลังแหวน สามคิ
แล้วก็ได้สองทิกเกอร์แถวหน้าหมื่น มันก็ไม่ต้องบุกตรงนี้มือ
อืม
นะครับ พลังยี่สิบสาม สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด สองห้าพันครับ
ยี่แปด
ตีครับผมอันนี้บวกอีกห้าพันแล้วก็โซบัส การ์ดเก็บ
ห้ามอะไรนะ
ห้ามพิทักษ์
อ๋อโอเค สี่ห้า สามแปดห้าสาม
ผ่านแล้วครับ
ได้เดี๋ยว โจทย์ ไลท์ซิงเซฟ ได้หนึ่งฟอร์ส ให้แบบไหน อ่ะสกิลซิงเซฟเมื่อลงคาราบาลหนึ่ง บัตเบ Seeker บวกหมื่นตามฟอสบวกสองหมื่นแล้วเบส Seeker มาลงทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
ครับผม
ต่อแถวหน้าตัวหนึ่งต่อตัวนี้ไป
ดี
อันนี้ไม่มีอะไร
โหดหลาย
แล้วก็แวนไปชิดสองที่
ไอ้คุณ break ride นี้คุณก็ไม่ได้ใช้เทคสิเพราะว่ามันบอกว่าต้อง
นั่นแหละประเด็นเทคคาราบาลหนึ่ง เก็บ normal อยู่ในหนึ่งไปเข้าไปเข้าใต้เด็ก โซชาร์จหนึ่ง ชี้จีเวลไนท์หนึ่งตัวบวกห้าพัน
ชาร์จโอเวอร์
ไม่มีไม่มี อ่ะแบทเทิล อัดไปเลย สามหมื่นสามหมื่นหนึ่งสองคี
คีตายเลยนะ คีตายเลยนะ พิทักษ์ครับ อืม ไม่หนึ่ง
ไว้เช็ค เช็คเช็คดอโอเคจวน พลังให้ข้าง สองหมื่นสาม สามหมื่นสามสี่หมื่นหนึ่งตีข้าง ผ่าน
ที่ คุณมันรู้ดีจริง
ผมปล่อยไม่ได้แล้วเพราะว่ามือมันย่ำแย่เกินไป
Stand and draw ไลท์ครับ ขอ skill ตัวนี้ครับ เอา ถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านำเรือเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบเข้าสู่ soul ดูการ์ดส่งไปบนสุด อืม ได้หนึ่งใบไว้บนอีกหนึ่งใบใต้กอง ไงดี ลงครับ battle เลย ยี่สิบ
Perfect
เช็ค ปึ๊บตอนนี้เมื่อลงช่อง trigger zone จะนับเป็น trigger unit นะครับ ถ้าผมได้อีกใบหนึ่งแถวหน้าก็จะบวกหนึ่ง ไม่มีครับ
ไม่มีโอเครอดไป
อันนี้ไม่เคยดูกองการ์ดจากกอง เก้าแปดสิบเจ็ดไม่ถอด ใช้ได้ปกติครับผม
สิบเจ็ด ยี่สาม
ผ่านแล้วครับ
โอเคเลย จัวไม่ทำอะไร แบทเทิลเลย ไม่ค่อยมีให้เล่น อ่ะบัตเบตตีหมื่นแปดแวน
สี่ทำไมหมื่นแปดนะครับ
เราตีแค่นี้ครับ
อืม
จบการต่อสู้ครับถ้าเทนี้ผมไม่เคยไลฟ์เอามันไปใต้กล่องจบการหนึ่งไป
เฮ้ย
สองหมื่นสามแวน
สองเจ็ด
สามหมื่นหนึ่งวัน
กี่ขี้
ทีเดียว
โนกาครับกี่ขี้ตาย
ได้ ไม่มี
เช็ค พลังแวนครับ
คิวไม่ได้ อ่ะจบการต่อสู้ถ้าเธอนี้ไม่เคยไลท์โซบาสัก ซีกเมด ฮิว คีคีคี
หัวเราะ
อืม ได้เกาะกล่อง ลีเจียน แล้วก็ได้หนึ่งฟอร์สก่อน เอาเป็น อืม ให้แบน
โอเค
เสร็จปุ๊บซิงเซฟเมื่อลงคาราบาหนึ่งเสิร์ชการ์ดหนึ่งบาร์เบ Seeker ลง แล้วมันจะบวกหมื่นตามฟอร์สมีอยู่สามฟอร์สบวกไปสอง เสร็จปุ๊บเอ่อคนนี้รันต่อกันเอาเข้าโซ่ โจการ์ดหนึ่งใบ ขอตัวหนึ่ง จากนั้นเทคบัตเบดเมื่อลงทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ ยิงแถวหน้าทิ้ง แล้วก็ซิงเซฟจะกลายเป็นสองขี อ่ะแบทเทิลต่อ
โอ้ยตีอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
สามหมื่นสามสองขี
สามหมื่นสามสี่หมื่นสาม
ตอนนี้อ่ะแดมความหมด ห้าพัน
พีจี
เป็นได้ คีอ่ะคีพลังบัตเบด เดี๋ยวคีแค่นี้เลย คีพลังให้ข้างนี้
เฮ้ย
เอาละห้ามปล่อยสักสักเลน เอาข้างนี้ตีกัน สองหมื่นสามหมื่น สี่หมื่นสามเทคครับเก็บ normal สองตัวใต้กล่อง บัตรตัวนี้ห้าพัน แล้วโซชาร์จหนึ่ง
ที่โมงจัง
สี่หมื่นแปดสองคิ
ห้าหมื่นสองครับ
โอเค อันนี้ห้าหมื่นสองคิ
พีจี
โอเคผ่านละ
เอ่อ สแตนด์ก็ สกิลสกูครับคิดหนึ่งกระบะทิ้งไว้หนึ่ง
อืม
ตอนนี้จั่วสาม
อืม
หนึ่ง สอง สาม ดูห้าใบหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ก่อนนะครับผมทำอะไรได้บ้าง ผมไปล่างหมดเลย
โอเค
หนึ่งรอบ เด็กคนนี้เอาเข้าสู่ ดูสอง หนึ่งใบบนหนึ่งใบล่าง แท่นตีเลยครับ ยี่สิบ
Perfect guard
โอเค อืมนี่ไม่ได้มา
โอเค
มา
อือฮึ
ต่อหน้าหมื่น สิบแปดยี่สิบแปด
อะไรตีเท่าไหร่
สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสิบสอง
พีจีให้ข้าง มีเกรดสามไหมมี
อืม ตี ห้าสอง
ห้าแปด สี่สามห้าแปด
ผ่านแล้วครับ
โอเค ก็คือ
ที่
draw อืม
คุณไม่ช่างโหดร้าย
ขอบัตเตอร์เบดครับ ถึงบัตเตอร์เบดมาลงทิ้งการมือหนึ่งใบ
อืม
ยิงแถวหน้าทิ้ง
เปรี้ยง
ปัดคีย์สอง คนนี้ตีกัน หมื่นแปดแวน
เป็นไง
อันนี้ไม่เคยอันนี้เข้าโซ่เอ้ยเข้าใต้เด็กจวนหนึ่ง สองหมื่นแวน
อืม
กับใต้กล่องโจยหนึ่ง
คุณมันร้าย
สามหมื่นสาม สองคี
สามสาม อืม
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ไม่มี ไม่มี จบการโซ่โซ่บาสาม แล้วก็ซีกเมด คีคี คีหมดยัง ต่อ เอาเอาฮิวกับเด็กไหม ไม่มีเอาดอกับเด็ก จากนั้นไลซิงเซฟ แต่โดดแบ็คเบย์ไม่ได้เพราะไม่มีบาสได้หนึ่งฟอร์ด อ่ะสี่หมื่นสามสองได้
เข้าเลย
ไม่มี
ที่เวลา
เอาละ
stand and draw
แม่งเอ้ย รีคีไปตั้งเยอะ
skill ทิ้ง หนึ่ง สอง สาม นี่ครับหนึ่งสองสามชื่อสี่ชื่อ อ่ะจั่วก่อนแล้วก็ดูห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้า ไว้ใต้กองหมดเลย
โอเค
เข้าสู่ไงเด้อ
อืม
เข้าสู่ไงเด้อ เข้า ตีเลยยี่สิบ
สองลูก
เช็ค นับเป็น trigger skill มันลงช่อง หนึ่ง counter blast
อ่ะโบยหมื่น
van บวกหมื่นบวกคี second check
แตกแตก
เรียงแล้ววนกลับไป
แม่งไอ้ทิ้งไปทั้งแปดใบแม่งไม่ออกเลย
วิธีเล่น Oracle ใส่ Tsukuyomi ความจำครับผม ไม่ต้องเปิดดูอะไรมากความจำครับผม แล้วจบไปแล้วนะฮะระหว่าง Tsukuyomi กับ
อะไรรอยอน
สายซิงเซฟบวกแอชเล่จีเวลนะครับสำหรับแมตช์หน้าใครเจอใคร
จีเวล
deck อะไรเจอ deck อะไรไว้ ติดตามชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย